เอานี่ไปเอา ฉันรู้สึกผิดหวังจังเลย ที่มีนายเป็นเพื่อนเนี่ย เฮ้ย
บอลเนี่ยฉันขอนะ
เฮ้ยเอามา
เฮ้ยแน่จริงก็แย่งให้ได้สิ
เฮ้ยน๊อตน๋อยมาเล่นบาส
นายเล่นอยู่คนเดียวเหรอปอเป็ก
เอานี่ไปเอา โอ้โห เฮ้ย ฉันรู้สึกผิดหวังจังเลย ที่มีนายเป็นเพื่อนเนี่ยถ้าวัดเกียรติพลังความเก่ง นายคงจะมีแค่นี้สั้นๆเล็กๆไอ้นอนน้อยเอ้ย
นายว่าอะไรนะปอเป็กนายอยากให้ฉันน่ะโยนบอลลงห่วงหรือว่าโยนใส่หน้านายเล่า
เฮ้ย มันเก่งนี่วะ
บอลเนี่ยฉันขอนะมันไม่เหมาะสมกับคนอ่อนๆอย่างพวกนาย โอ้ย
แต่เนี่ยน่ะมันเป็นบอลที่พ่อเราซื้อให้นะเฮ้ยเอามา
เฮ้ยแน่จริงก็แย่งให้ได้สิ
เฮ้ย ไปนะหน่อยไปล้อมมันไว้ เฮ้ยไปแล้ว
อย่า อย่าไป
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นลูก ทำไมลูกบาสอยู่เนี่ย
เฮ้ยคุณพ่อไอ้นั่นมันขโมยลูกบาสผมครับ
เฮ้ยนี่ของผม
บอลนี่เป็นของลูกแล้วไปไปเก็บไป ไอ้นมข้าวหลังอย่าไปทำแบบนี้นะลูกนะลูกบอลไม่ใช่ของเราเราอย่าไปแย่งคนอื่นเก็บตังค์ซื้อเองนะลูก
ครับผมต่อไปนี้ผมจะไม่เล่นบาสแล้วครับและผมก็จะไม่เล่นตากแดดด้วย
เหนื่อยไหมล่ะเราอะ ต่อไปอย่าทำแบบนี้นะลูกนะ
ขอบคุณมากนะครับคุณน้าต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วครับ
ไปไปหาเก็บตังค์ซื้อลูกบอลเองนะไป
พวกเฮา เด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าไรจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุสามสิบ คิดว่าเฮาอายุสามสิบ